ด้วยนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ดูเหมือนคุณจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์ เริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันเลยมาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดในวันอาทิตย์โอ้โห ออร่าดีเสน่ห์มีเหลือเกินนะเออดูเหมือนกับว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีคนเมตตามีคนให้ความสนใจเสน่ห์ของคุณจะแรงมากต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ระวังนิดนึงอาจจะมีคนมีเจ้าของมาอยากจะจับจองหัวใจคุณนะในเรื่องของการงานความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียดีไอเดียพุ่งกระฉูดมีโอกาสที่จะ create สิ่งดีๆได้หรือว่ามีไอเดียมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการทำการงานทำธุรกิจอะไรต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเออช่วงนี้สติมีนะสติมาปัญญาเกิดนะมีสติมีสมาธิมีปัญญาในการทำการทำงานทำธุรกิจและมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักอย่างที่บอกไปเลยนะว่ามีโอกาสว่าจะมีคนมาชอบพอเสน่ห์จะแรงจะดูน่าค้นหาจะมีแต่คนให้ความสนใจมีคนมารักมาชื่นมาชอบมาชมแล้วต้องระวังนิดนึงเพราะว่าหนึ่งในนี้อาจจะมีคนที่มีเจ้าของมาชอบพอคุณด้วยค่ะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารไอ้วันจันทร์นะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันจันทร์จะจะมีอะไรที่เป็นข่าวดีและเรื่องเซอร์ไพรส์บ้างคนที่เกิดในวันจันทร์ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันจันทร์ดูเหมือนสัปดาห์นี้นะข่าวดีของคุณคือเหมือนกับว่าจะได้พักผ่อนบ้างแล้ว หลังจากที่เหนื่อยล้าเหลือเกินในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาอาจจะมีเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยงานเหนื่อยการเหนื่อยธุรกิจเหนื่อยความรักอะไรหลายสิ่งหลายอย่างสัปดาห์นี้ดูเหมือนจะได้พักผ่อนอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมของคนที่เกิดในวันจันทร์หน่อยนะว่าข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอ๋อ ต้องบอกเลยคุณงามความดีที่สร้างมาจะส่งผลอะไรที่คุณเหนื่อยล้ามาจะส่งผลให้คุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงถ้าคุณเหนื่อยเรื่องของการงานถ้าคุณเหนื่อยเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้คุณจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงผลจากการกระทำของคุณจะส่งผลให้ชีวิตของคุณดีและมั่นคงค่ะ เช่นเดียวกันกับในเรื่องของความรักเลยนะอะไรที่คุณตั้งอกตั้งใจทำไว้มีโอกาสเหลือเกินว่าความตั้งใจความพยายามความทุ่มเทความจริงใจของคุณจะส่งผลทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะ เนาะต่อมากับคนที่เกิดในวันอังคารนะข่าวดีและเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรคนที่เกิดในวันอังคารโอ้โห ต้องบอกเลยคุณจะจัดการในทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีเออมีโอกาสว่าถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆคุณก็สามารถจัดการได้ควบคุมได้แล้วก็เอาอยู่ การงานนะธุรกิจการเงินต้องบอกเลยถึงจะมีปัญหาอุปสรรคแต่เอาอยู่จัดการได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถ้ามีลูกน้องลูกหลานบริวารนะหรือลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนคุณจะควบคุมได้คุณจะเอาอยู่ได้คุณจะสามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีในเรื่องของความรักต้องบอกเลยจะมีคนรักคุณด้วยหัวใจค่ะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างคนที่เกิดในวันพุธสัปดาห์นี้ข่าวดีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดในวันพุธโอ้โห อบอุ่นหัวใจเหลือเกินสัปดาห์นี้ดูเหมือนจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันดู happy มีความสุขชิลๆสบายๆการงานราบรื่นประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรก็ราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะธุรกิจก็คล่องตัวนะการเงินก็คล่องตัวในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าอบอุ่นหัวใจค่ะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีข่าวดีเรื่องเซอร์ไพรส์สัปดาห์นี้คืออะไรโอ้โห เฉิดฉายนะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีออร่ามีเสน่ห์มากๆในสัปดาห์นี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรดูจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นไปในทิศทางที่ดีการงานนะก็ต้องบอกว่ามีคนให้ความสนใจคือผลงานจะเป็นที่ประจักษ์มีความโดดเด่นเป็นที่สนใจเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาของใครหลายๆคนนะคะธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะมีชื่อเสียงมีโด่งมีความโด่งดังนะธุรกิจมีโอกาสก้าวหน้านะลูกถ้าทำการค้าการขายต้องบอกว่าลูกค้าลูกหาเข้าหาเยอะมากเพราะว่ามีออร่ามีเสน่ห์เหลือเกินนะเออส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าร่ำรวยดีมีเงินใช้เยอะนะสุขกายสบายใจส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่นะในเรื่องของความรักนะมีคู่อยู่แล้วคู่จะหวงหนักมากช่วงนี้เสน่ห์มาออร่าเกิดเหลือเกินนะความรักจะโดดเด่นเหลือเกินถ้าโสดอยู่มีคนจีบแน่นอนมีคนแอบชอบเยอะมากนะส่วนสถานะไม่ชัดเจนเตรียมตัวเลยว่าสัปดาห์นี้เขาจะหวงเป็นพิเศษว่าคุณจะเพราะคุณจะดูดูดีอ่ะดูมีออร่าดูมีเสน่ห์จะหวงแล้วจะ take action อะไรบางอย่างทำให้เหมือนกับว่าอยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะคนที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามมีโอกาสประสบความสำเร็จจากความมุมานะความวิริยะอุตสาหะของตัวคุณเองเออ ในเรื่องของการงานต้องบอกว่างานผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยความพยายามความตั้งใจความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่ามีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสนนะถึงจะมีติดขัดอะไรบ้างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะด้วยกำลังวังชาของคุณนี่แหละส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนถูกอกถูกใจอยู่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนถามว่ามีไหมมันขึ้นอยู่กับคุณต้องบอกว่าคุณมีสิทธิ์เลือกและเลือกได้ส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วช่วงเวลานี้เติมความหวานกันหน่อยก็ดีดูเหมือนเหมือนว่าเขาจะหึงหวงคุณมากเหมือนกันนะสัปดาห์นี้เนื่องจากอาจจะต่างคนต่างเหนื่อยงานหลายสิ่งหลายๆอย่างพอไม่ได้เติมความหวานกันเนาะก็อาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นได้เนาะ สุดท้ายค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์อ่ะมาดูกันคนที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ข่าวดีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอืม คนที่เกิดในวันเสาร์ต้องบอกเลยวางแผนอะไรไว้คิดอะไรไว้วางกลยุทธ์อะไรไว้มีโอกาสว่าจะพิชิตชัยนะ ในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินอะไรที่คุณวางแผนไว้นะมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปตาม step เออมีโอกาสผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยพลังสติปัญญาพลังสมองของคุณนะการงานมีโอกาสเป็นไปตามที่คาดหวังนะการเงินธุรกิจมีโอกาสเป็นไปตามที่วางแผนไว้คือเป็นไปตาม step ที่คุณวางแผนไว้เลยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกเลยนะหมากเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร <laughs> ดูเหมือนกับว่าอะไรที่คุณคาดหวังไว้มันมีโอกาสที่คุณจะรุกฆาต มีโอกาสเป็นไปดังหวังมีโอกาสเป็นไปตามที่ตั้งใจถ้าคุณโสดอยู่แอบชอบใครมีโอกาสเขาชอบกลับอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณในสัปดาห์นี้หรือว่าอาจจะ take action อะไรบางอย่างหรือแสดงให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเขานะคะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะอะไรที่คุณวางแผนไว้อะไรที่คุณคิดไว้ว่าอยากจะทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันมีความชัดเจนนะการแสดงออกของคุณการกระทำของคุณนะเอ่อหรือกลยุทธ์ของคุณมันจะใช้ได้ผลนะนะมันจะใช้ได้ผลเขาอาจจะ take action อะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้นะคะอาจจะต้องเติมความหวานกันนิดนึงมันเหมือนกับต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆจนไม่ได้เติมความหวานกันสักเท่าไหร่นะเพราะนั้นเติมความหวานกันเข้าไว้ความสัมพันธ์ก็จะมั่นคงนั่นเองนะ นะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเลยในสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เอ่อกันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะเป็นข่าวดีและเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะคะแล้วก็พิมพ์รับคำทำนายแชร์ออกไป save ออกไปนะคะเพื่อยืนยันรับคำทำนายของคุณยินดีด้วยนะคะ